กันจ้า สวัสดีจ้าน้องล่องขึ้นมาได้ใส่หัวคออยู่เพื่อจ้าเนาะ <laughs> มาเด็ดผักขี้เหล็กกันนี่ จ้า พิธีกรเพิ่นไปเก็บผักขี้เหล็กมาเนาะจ้าก็เลยอันนี้นะ สวัสดีค่ะพี่นาฏ <laughs> เด็ดผักขี้เหล็กกันเด็ดผักขี้เหล็กกัน เมื่อเช้าถ่ายในครัวมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็เลยลองขึ้นใหม่ดูพี่นาฏ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจะเด็ดผักกันเด็ดผักกันจ้ะ เห็นไหม ตั้งไกลหน่อยก็ได้เนาะ <laughs> มารูดผักขี้เหล็กกันจ้า ผักงามๆขอบคุณเด้อพี่นาฏที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ <laughs> พิธีกรแกไปไล่เก็บตามข้างแถวทุ่งนามาจ้ะ น้องก็เลยจะมารูด ไปแกงเนาะยังหา ของแกงใส่ไม่ได้เลยสวัสดีครับพี่สี <coughs> ได้ยินเสียงน้องไหมเอ่ย <laughs> เติบสองจากขอบคุณเด้อจ้ะ เมื่อเช้าพี่ให้พิธีกรเป็นนายแบบในไลฟ์ก็ ภาพก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าที่ควรเนาะ <laughs> อาจจะเป็นที่กล้องหรือเป็นที่ อับสัญญาณในครัวก็ไม่รู้ ก็เลยมาลองขึ้นใหม่ดูว่ามันเป็นยังไงภาพ <laughs> อ๋อ <laughs> พี่หน้าหัวเราะใหญ่เลยพี่สี <laughs> ใช้คำว่ารูดไม่ได้เลยเนาะ <laughs> เด็ดผักขี้เหล็กก็ได้ <laughs> เด็ดผักขี้เหล็กก็ได้จ้ะ ลองก็เลยลองอันนี้สักหน่อยนะจ๊ะเนาะนี่เนาะ ไม่รู้จะคุยอะไรนะพี่สีเนาะ เมื่อเช้าเห็นภาพมันออกมาไม่ค่อยสวยก็เลยลองขึ้นใหม่ดูที่ภาพในครัวน้อง ก็คงไม่ได้ไลฟ์ในครัวแล้วภาพออกมาไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ดีนะที่อยู่กัน3คน <laughs> อาจจะมีคนแอบฟังอยู่ข้างนอกก็ได้นะพี่สี <laughs> ว่าคุยอะไรกัน <laughs> ขอบคุณเด้อพี่สี สนธยา เหงากันหาเหรอ งากันหาหรือเหงากันหานี่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจากคุณสนธยาเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าเผื่อมีช่องก็ คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยเด้อจ้ะจะไป เยี่ยมเยียน
สนธยาเง่ากันหา
เง่าคำ
เง่ากันหา
เง่ากันหา <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านที่อยู่ในไลฟ์นะจ๊ะเนาะ ก็มานั่งนี่แหละพี่สีนี่ยอดงามๆนี่ <laughs> ยอดงามๆนี่ ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณเนาะจ้ะเนาะทั้งสามท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยจ้ะ ครั้งแรกเมื่อเช้าให้พิธีกรแกผัดทำกับข้าวแล้วล่ะจ้ะก็ ภาพมันอาจจะ จุดที่ถ่ายมันในครัวเรามันอับสัญญาณมันก็ เป็น ออกมาลักษณะนั้นเนาะก็เลยมานั่งไลฟ์ดูดิ <laughs> เป็นที่โทรศัพท์หรือเปล่าหรือเป็น <laughs> น่าจะอับสัญญาณอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะเอาไปมาก็จะเหลือเราอยู่สามท่านที่อยู่ในไลฟ์นะเนาะจ้ะเนาะ แกงจ้ะพี่สีแกงธรรมดาจ้ะ สวัสดีค่ะน้องรวย น้องหมื่นขอบคุณนะคะ <laughs> มานั่งพี่สีบอกห้ามพูดคำว่ารูด <laughs> เพราะเกรงใจพี่หน้านคร <laughs> เด็ดก็ได้ก็เลยบอกอย่างนั้นบอกมาเด็ดผักขี้เหล็กกันก็แล้วกัน <laughs> น้องลองจะกดอันนั้นดูนะ อะไร